เราเราเราต้องทำไว้ตั้งแต่ตอนนี้เดี๋ยวรุ่นรุ่นต่อๆไปจะได้สานต่อกันนะคะ <laughs> ดีค่ะน้องดีดี
ในฐานะที่เป็นเจ้าหน้าที่ที่ทำงานเรื่องของสิ่งแวดล้อมทรัพยากรเองเนี่ยพี่มองว่าการบวชทะเลมันจะมีประโยชน์ยังไงคะ
นั่น นั่น มันก็ มันดูดูแล้วก็มันมีประโยชน์หลายอย่าง ถ้าว่า ชาวบ้านเขาเขาเขาทำตัวนี้ขึ้นมา อย่างน้อยก็พวกเรือเล็กเรือใหญ่ห้าม ไปมั่วสุมในที่เขาหวงห้าม
วันนี้นะครับเราจะมีการบวชทะเลนะครับ โดยมีพิธีสงฆ์นะครับทำการบวชทะเลนะครับ แล้วก็จะมีการปล่อยพันธุ์กุ้งแชบ๊วย จำนวนหนึ่งล้านตัวนะครับ จริงๆแล้วกำหนดเป้าหมายเราสองล้านตัว แต่ว่าเราแบ่งไปที่เกาะพิทักษ์อีกหนึ่งล้านตัวนะครับ เราจะปล่อยที่ท้องตมใหญ่หนึ่งล้านตัวนะครับ แล้วก็มีการ ทิ้งระเบิดชีวภาพนะครับ เป็น อี เอ็ม นะครับ เป็นจุลินทรีย์นะครับ ในหนึ่งก้อนเนี่ยจะมีจุลินทรีย์ทั้งหมด สามแสนล้านตัวนะครับ วันนี้เราเตรียมไว้นะครับ สองหมื่นหนึ่งพัน ก้อนนะครับ ที่จะไปปรับปรุงคุณภาพน้ำบริเวณอ่าวท้องตมของเราแห่งนี้นะครับ
สัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้า
เรือทั้งหมดเนี่ยมีประมาณสัก สิบถึงสิบห้า ลำนะคะที่ออกมาพร้อมๆกันในวันนี้ แล้วเชื่อว่าอีกไม่นานเราก็จะเดินทางไปถึงซังที่ชาวบ้านได้เตรียมทำกันไว้ตั้งแต่เมื่อวาน เพื่อที่จะไปปล่อยกุ้งแล้วก็ทิ้งระเบิด อี เอ็ม ที่นั่นค่ะ เคยไปร่วมกิจกรรมบวชทะเลที่ไหนมาก่อนไหมคะ
ยังไม่เคยครั้งนี้ครั้งแรกค่ะ
โดยส่วนตัวแล้วรู้สึกว่าการบวชทะเลมันจะให้อะไรกับธรรมชาติให้อะไรกับสิ่งแวดล้อม
อย่างน้อยก็คือสภาพแวดล้อมที่สมบูรณ์เหมือนอย่างเดิมอย่างเคย แล้วก็ ทำให้ชุมชนหรือว่าคนที่อยู่ในละแวกนี้อืมมีความสุขมากขึ้นน่ะค่ะแล้วก็สิ่งที่สำคัญระบบนิเวศที่มันเคยมีมันก็กลับมาดีขึ้นเหมือนเดิมได้อย่างเงี้ยค่ะ
มองว่าการทำกิจกรรมแบบนี้ค่ะ มันจะประสบความสำเร็จหรือว่ามันจะยั่งยืนได้ มันต้องใช้ปัจจัยอะไรต้องอาศัยเรื่องอะไรบ้าง
ผมว่ายั่งยืนนะครับเพราะว่าเป็นส่วนใหญ่แล้วพวกเราตอนนี้จิตอาสาทั้งนั้นที่มาร่วมนะครับผมว่าสำเร็จนะ ถ้าถ้าถ้าเรามีจุดประสงค์เดียวกันผมว่าสำเร็จนะ เพราะที่มาเนี่ยรู้สึกว่าจุดประสงค์เดียวกัน
ผมคิดว่า ตราบใดถ้าเกิดบริบทของชุมชนหรือว่าแต่ละพื้นที่มันกลับมาเป็นธรรมชาติของมันเนี่ย มนุษย์เองหรือพวกเราเราเองทุกคนเนี่ยก็น่าจะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ
อยากจะให้กำลังใจคนที่ทำงานอนุรักษ์ ซึ่งอาจจะดูรายการอยู่ในแต่ละพื้นที่ทั่วประเทศยังไงคะ
ก็จริงๆแล้วคนที่เข้ามาทำงานในตรงนี้ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมีจิตอาสานะครับมีจิตอาสาที่จะทำงานตรงนี้แล้วก็โดยไม่ได้คิดถึงที่ว่ามันจะเป็นประโยชน์กับตัวเองแต่ส่วนใหญ่มักจะคิดถึงประโยชน์ของส่วนรวมมากกว่าแล้วสิ่งที่ทำเนี่ยก็คือทุกคนเนี่ยมีจุดมุ่งหมายเดียวกันก็คือทำเพื่อประโยชน์สังคมแล้วก็ทำเพื่อถวายให้แก่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ
สร้างรอยยิ้มสร้างความสัมพันธ์เรามาช่วยกัน คนละไม้คนละมือ
สร้างรอยยิ้มสร้างความสัมพันธ์เรามาช่วยกัน คนละไม้คนละมือ
ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ค่ายอาสาคนละไม้คนละมือโครงการ สาม อาสาปลูกป่าชายเลนที่อำเภอสวีจังหวัดชุมพรใกล้จะสิ้นสุดลงอย่างสมบูรณ์แล้วล่ะนะคะ เพราะว่าเหลือแค่เวลาที่อาสาทุกคนจะเดินทางไปที่สถานีรถไฟ แล้วก็โดยสารรถไฟกลับสู่กรุงเทพมหานครเท่านั้นเอง สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากไว้นะคะ นั่นก็คือว่าการทำอาสาแบบนี้เนี่ยนอกจากจะได้ความสนุกสนานแล้วสิ่งที่เราได้ก็คือความสามัคคี แรงกายแรงใจ แล้วก็ความผูกพันที่เราได้ทำอะไรร่วมกันค่ะ
ก็รู้สึกประทับใจอะครับที่ได้มาร่วมปลูกป่าชายเลนครั้งนี้เพราะว่าในในในส่วนตัวนี้ยังไม่เคยมา รูปแบบนี้ฮะในการปลูกป่าเชิงเชิงเลนนะฮะ แล้วก็
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยเหรอครับ
เป็นครั้งแรกครับ แล้วก็เลยแบบมีความรู้สึกว่ามัน มันให้อะไรเรามากขึ้นมันทำให้เรารู้จักชีวิตของชาวประมงว่าแท้ที่จริงเนี่ยเขาก็ลำบากนะในในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติที่เขามีอยู่เนี่ยเขาก็พยายามหวงแหนรักษาเอาไว้ให้กับเราไม่ใช่ไม่เฉพาะในบ้านของเขาคือให้กับเราคนไทยอ่ะได้ได้ได้รับประทานอ่ะอาหารซีฟู้ดอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าดี
ในชุมชนเนี่ย ผมรู้สึกว่าเขามีความ เหมือนมีความมีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันน่ะครับ เวลาทำอะไรเขาก็ทำร่วมกันหมด สังเกตได้จากตอน ตอนหลังจากที่เราปลูก เอ่อ ต้นแสมแล้วเดินกลับมาก็จะมีชาวบ้านเอาน้ำมารอล้างตัวเรา
เขามีน้ำใจ
ครับ เขามีน้ำใจมากเลย
เห็นบอกครั้งนี้มากับคุณแม่
ครับ มากับคุณแม่ครับ มาเป็นครั้งแรก
แล้วคุณแม่ล่ะครับ เป็นไงบ้างครับ
ก็รู้สึกประทับใจนะคะ เพราะว่าก็ไม่เคยมาปลูกป่าชายเลน ได้มารู้ได้มาเห็นได้มาลองทำจริง ๆ ก็รู้ว่าเออมันก็ลำบากเหมือนกันนะ แต่ว่ามันก็สนุกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็รู้สึกว่าเราได้ช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอ่าสัตว์น้ำอะไรที่กำลังสูญพันธุ์ไป ถ้าเราปลูกป่าโกงกางพวกนี้เยอะเขาก็จะได้มาอาศัยอยู่ แล้วก็การมาครั้งนี้ก็รู้สึกประทับใจเอ่อผู้ที่ต้อนรับเราค่ะให้ความเป็นกันเองแล้วก็ดูแลเราดีทุกอย่าง
นั่นก็คือชาวบ้านในท้องตม
ใช่ค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกๆคน ที่ให้โอกาสแล้วก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะ
เป็น เป็นกิจกรรมที่ดีแล้วก็คิดว่าน่าจะมีอีกหลาย ๆ หน่วยงานน่าจะทำอย่างนี้นะคะ เพราะว่ามันจากจุดหนึ่งของคนเล็ก ๆ แล้วมันจะน่าจะขยายไป เพราะว่ากิจกรรมอย่างนี้มันสะท้อนถึงเราทำไม่ใช่เพราะประเทศประเทศไทยนะคะ มันทำถึงเหมือนมันเป็นอะไรอะ ที่นี่มันก็คือครัวของโลกอ่ะเป็นท้องทะเลมันไปถึงกันหมด ถึงเราอนุรักษ์ตรงนี้มันก็แพร่ขยายไปเรื่อยๆ ในกิจกรรมพวกนี้ไม่ว่า ทางฝั่งอันดามันเนี่ยนะคะเขาก็ทำกันหลาย ๆ จังหวัดเขาก็มีกลุ่มเขาหลาย ๆ กลุ่มที่แข็งแรงด้วยนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นโดยเฉพาะจังหวัดนี้
รู้สึกโอเคตรงที่ว่าอย่างน้อยการทำงานอาสา มันเป็นสิ่งที่ ลบความเป็นตัวเองออกไปได้ ทำอะไรเพื่อคนอื่น
มันนี่เป็นครั้งแรกป่ะพี่ที่มาร่วม
เอ่อครั้งแรกที่มาร่วม มีแต่อยากมาแต่ไม่ได้มามากกว่า
ก็รู้สึกว่าชาวบ้านเขามีน้ำใจมากค่ะ เขาแบบ เอาขันน้ำมาตั้งไว้หน้าบ้านทุกบ้านเลยอะค่ะให้เราแบบเขาเขามีอัธยาศัยดีอะค่ะ คือเขารู้ว่าเรามาทำประโยชน์มาช่วยชุมชนเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันเป็นการรวมความรู้สึกและก็ความต้องการคนที่มีจุดมุ่งหมายเดียวกันมาอยู่ใน ที่เดียวที่ที่ที่เดียวกัน แล้วก็สามารถสร้างสิ่งที่แบบ สามารถที่จะสร้างสิ่งที่เราเคยทำลายคนอื่นทำลายนะคะ สร้างขึ้นมาแล้วก็มันถึงแม้มันจะเป็นจุดเล็กๆ แต่ ถ้าทุกคน ที่เราสามารถรวมคนที่มีจุดมุ่งหมายเดียวกันได้ มันก็จะขยายเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นได้
รู้สึกว่าเออมันเป็นชุมชนอีกแห่งหนึ่งที่เขา เขารักกันดีเขาเขามองเห็นความจำเป็นของสิ่งแวดล้อมของธรรมชาติในในบ้านในเมืองของเขาในชุมชนของเขาอย่างนี้ดีกว่าในชุมชนของเขาอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ช่วยกันรักษาจะสังเกตได้ว่า ระหว่างที่เราเดินทางไปปลูกป่าชายเลนผ่านบ้านชาวบ้านไปเนี่ย ชาวบ้านยิ้มแย้มแจ่มใสและให้การต้อนรับเราดีมากในระหว่าง ที่เราเดินกลับมาเนี่ยแต่ละคนก็โคลนเต็มตัวอะไรเงี้ยนะครับชาวบ้านก็แบบว่าเอาน้ำเอาสายยางต่อก๊อกน้ำเอามาให้พวกเราล้างตัวกันซึ่งน่ารักมากผมประทับใจมีบ้านอยู่หลังหนึ่งผมเดินตามมามีน้องคนหนึ่งเดินนำไปก่อนนะครับ แล้วพอพอผมเดินไปถึงเนี่ยเขากำลัง อาบน้ำจากถังอยู่น่ะ จากถังน้ำเล็กๆสองถัง แล้วเขาก็บอกผมว่าเนี่ยคุณยายอ่ะหิ้วถังออกมาให้สองถังมาให้เขาอาบน้ำซึ่งแบบน่ารักมากถังสองถังผมว่าน้ำมันนิดเดียวอ่ะแต่มันหมายถึงน้ำใจที่ที่มากมายที่ที่ชาวบ้านเขามีให้เราอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
กับ โครงการของคนละไม้คนละมืออันต่อๆไป จะมีอีกเมื่อไหร่หรือจะจะไปที่ไหนยังไง
ก็ยังยังยังวางไว้อีกหลาย หลาย รูปแบบเหมือนกันนะครับว่าเราจะทำอะไรกันดีมีหลายรูปแบบมากที่เราอยากทำมีเรื่องโรงเรียนเรื่องเด็กเรื่องอะไรหลายอย่างเหมือนกันขอขอคิดดูก่อนขอปรึกษาในทีมงานดูก่อนว่าเราจะทำอะไรกันต่อครับก็อยากให้คนดูทางบ้านผู้ชมนะครับติดตามรายการคนละไม้คนละมือนะครับแฟนๆรายการก็ติดตามต่อไปว่าเราจะจัดอะไรกันต่อไปอีกครับ
ก็จะอาจจะได้เข้ามาร่วมด้วยนะครับ
ครับแล้วก็ ตั้งใจดูรายการแล้วเข้ามาร่วมเป็นอาสาสมัครกับเรารับรองว่า ไม่ผิดหวังครับ
หลากหลายกิจกรรมหลากหลายเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่บ้านท้องตมใหญ่อำเภอสวีจังหวัดชุมพรที่นำเสนอผ่านรายการคนละไม้คนละมือในวันนี้เนี่ยนะคะสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะฝากไว้ค่ะไม่ว่าจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรไม่ว่าจะมีความติดขัดขัดข้องในเรื่องใดๆก็ตามเนี่ยแต่ว่าเราทุกคนจะสามารถเดินผ่านมันไปได้เราจะช่วยทำให้ชุมชนของเราน่าอยู่ขึ้นได้ด้วยความร่วมมือร่วมใจของประชาชนของพี่น้องทุกๆคนในชุมชนสมดังคำว่าคนละไม้คนละมือนี่แหละค่ะและเราก็เชื่อว่าชุมชนแห่งนี้นะคะที่บ้านท้องตมใหญ่อำเภอสวีจังหวัดชุมพรคงจะเป็นภาพสะท้อนของการร่วมมือร่วมใจกันของพี่น้องประชาชนชุมชนคนในหมู่บ้านได้เป็นอย่างดีเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านเลยนะคะแล้วเราก็เชื่อว่าการเริ่มต้นในหลายๆกิจกรรมที่นี่นั้นจะเป็นแรงบันดาลใจทำให้คุณผู้ชมอีกหลายๆคนได้เกิดแรงบันดาลใจที่จะทำสิ่งดีๆในหมู่บ้านของคุณในชุมชนของคุณเช่นกันค่ะทั้งหมดนี้คือคนละไม้คนละมือในสัปดาห์นี้นะคะติดตามได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าวันเสาร์ สิบสามนาฬิกาทางทีวีไทยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กล้องบ๊ายบายกล้องด้วย อย่าอย่าอย่าดึงอย่างนั้นสิเราจะขึ้นยังไง ออกยังอ่ะ
ถ้าไม่ออกเดี๋ยวจะปวด
มันเยอะด้วยยี่สิบคน
เราต้องใช้ความร่วมมือแนวคิด ของแต่ละของแต่เราเพื่อจะนำสิ่งที่เรากำลังไปหามาเนี่ยมาร่วมกันประกอบกันเป็นงานศิลปะชิ้นหนึ่งขึ้นมาก่อนที่เราจะทำลายมันนะครับ
ไล่ไล่ขยะครับ ขยะวิทย์นะฮะนี่ขยะวิทย์ ไม่ไม่ใช่ขยะสังคมถ้าขยะสังคมต้องเป็นคนนะฮะอันนี้ขยะวิทย์
โดเรมอน มีอะไรครับ มีกระเป๋าวิเศษ สามารถที่จะเสกได้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่โดเรมอนไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ ก็คือการเก็บขยะ การช่วยโลก ลดอุณหภูมิ โดเรมอนยังต้องผูกคอตาย เพราะว่าอะไร เพราะว่าโดเรมอนไม่สามารถที่จะช่วยโลกได้